สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walk Money สองสี่ห้า นะครับกับรายการ Binary Free for You นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้งานนะครับตัว MetaTrader ไฟว์ นะครับว่าใช้งานยังไงนะครับเปิดบัญชี MetaTrader ยังไงนะครับแล้วก็การดาวน์โหลดนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับผมพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับหน้าต่างจะประมาณนี้นะครับซึ่งใครที่ยังไม่เคยเปิดนะครับมันจะไม่มีบัญชีนะครับให้เรามาคลิกคำว่า new account นะครับพอคลิก new account นะครับมันจะมีให้เลือกก่อนนะครับว่าคุณจะเปิดบัญชีทดลองหรือบัญชีจริงนะครับสมมุติผมเปิดบัญชีทดลองนะครับมาดูด้านล่างครับมันก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสามตลาดนะครับผมทั้งหมดสามตลาดนี้นะครับทีนี้นะครับถ้าเราไม่รู้นะครับว่าสามตลาดนี้มันต่างกันยังไงนะครับเราคลิกตรงนี้เข้าไปครับแล้วเข้าไปเช็คดูนะครับผมอ่าเขาก็จะอธิบายไว้ให้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับคลิกขวานะครับขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับผมอ่ะนะครับอ่ะพอเปลี่ยนดูยากเลยทีนี้ <laughs> ดูยากเลยทีนี้นะครับพอเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตลาดแรกนะครับตลาดนี้นะครับอ่ะเรามาดูนะครับจะเป็นตลาดเทรดอะไรนะครับจะเป็นพวกอ่าตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ major นะครับคู่สกุลเงินนะครับส่วนอันนี้นะครับจะเป็นตลาดอะไรนะครับเรามาดูกันอันนี้นะครับก็จะเหมือนกันนะครับจะต่างที่นะครับอ่า volume นะครับ volume แล้วก็ spread นะครับผมส่วนตลาดนี้นะครับคืออะไรนะครับอ่ามันจะเขียนว่า trading ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นะครับก็คือสามารถเทรดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้ง เจ็ด วันใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับก็คือตลาด Index ของ Binary นั่นเองนะครับใครที่จะเปิดบัญชีเทรดพวกตลาด Index ของ Binary นะครับก็คือตัวนี้แหละนะครับทีนี้เราก็เลื่อนลงมานะครับมาเปรียบเทียบดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมอ่ะตลาด Index นะครับ leverage ที่เขาให้มาก็คือหนึ่งต่อ หนึ่งพัน นะครับอันนี้เขาให้หนึ่งต่อหนึ่งร้อย อันนี้ให้หนึ่งต่อ หนึ่งพัน นะครับอ่าตัวส่วน spread นะครับ spread เขาบอกว่าอ่า spread อ่าแปรผันตามตลาด spread แปรผันตามตลาดส่วนตลาด Index นะครับ spread คงที่นะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับพอรู้แล้วจะเปิดอันไหนอ่ะสมมุติผมจะเปิดตลาด Index ของ Binary นะครับก็คือตัวนี้คลิกเลือกไปแล้วก็กด Next นะครับผมพอกด Next เสร็จนะครับตรงนี้เขาให้ตั้งชื่อนะครับ name นะครับรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับก็ใส่รหัสผ่านสองช่องนี้นะครับผมอพอเสร็จแล้วก็ ยืนยัน Account นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้บัญชีของเรามานะครับ เลื่อนลงมานะครับ มาดูฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งด้านขวามันจะมีให้เราเข้าไปเทรดใน เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ย ให้เลือกอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือเป็นนะครับซอฟต์แวร์ของ MetaTrader ไฟว์ โดยตรงนะครับ ก็คือดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับ หรือนะครับ MetaTrader ไฟว์ นะครับเว็บแพลตฟอร์มนะครับ ก็คือเทรดบน MetaTrader ไฟว์ บนแพลตฟอร์มของ binary dot com นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละโบรกนะครับเขาก็จะมีแพลตฟอร์มของเขาเองนะครับ ถ้าเราไม่อยากดาวน์โหลด แล้วก็เนี่ยครับคลิกที่แพลตฟอร์มเว็บของ Binary ได้เลยนะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้ดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าจะได้หน้าตาเหมือนๆกันนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ในกรณีเงินทดลองหมดนะครับ สามารถมาขอเพิ่มได้ตรงหน้านี้นะครับ ถ้าเงินทดลองนะครับ ต่ำกว่านะครับ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ก็สามารถขอเพิ่มได้นะครับ เงินทดลอง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับ สมมุตินะครับ เราจะฝากเงินเข้าทำยังไงนะครับ เงินของเรานะครับ ก็คือให้โอนจาก balance เรานั่นเองนะครับ ก็คือ Account เรานะครับ โอนเข้าบัญชี เอ็ม ที ไฟว์ เรานะครับผม แค่นี้เองครับ ไม่ยุ่งยาก หลังจากเราได้บัญชีมานะครับ ติดตั้ง เอ็ม ที ไฟว์ เรียบร้อยนะครับ ก็มาทำการล็อกอินนะครับผม พอล็อกอินเสร็จก็จะได้หน้าต่าง เอ็ม ที ไฟว์ แบบนี้แหละทั่วไปนะครับผม ก็สามารถเริ่มเทรดได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีใช้งานตัว MetaTrader ไฟว์ นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ